สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันวันละเรื่องนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายเพื่อการศึกษาและเครือข่ายอีก10สถานีทั่วประเทศนะคะ รายการนี้สร้างสรรค์โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวทนะคะวันนี้เช่นเคยค่ะดิฉันดวงเดือนเรืองกิติภูพานค่ะมาพร้อมกับคุณสุภาพรอินทุวัฒนกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดวงเดือนสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
วันนี้เราคุยกันวันละเรื่องก็คงจะคุยต่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ชูรส
ใช่ อืม
บุหรี่ผลไม้ที่
ค่ะ
เรียกว่าเอาใจ สิงอมควันที่เป็นผู้หญิงนะคะซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะสนับสนุนแล้วก็เราตรงนี้ก็อยากจะนำเอาข้อมูลมาเผยแพร่ให้คุณฟังได้ทราบถึงพิษภัย
ค่ะ ค่ะ
ของบุหรี่เหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้น
ที่ ต้องบอกอย่างนี้ก็เพราะว่าคือเจ้าบุหรี่นี้เนี่ยหน้าตาเนี่ยมันไม่เหมือนบุหรี่ทั่วๆไป
มันน่ารักใช่ไหม
มันน่ารักมันน่าพกมันน่าซื้อนะคะเพราะฉะนั้นบางทีคุณพ่อคุณแม่เห็นนึกว่าเอ๊ะเป็นหมากฝรั่งหรือเปล่าเป็นขนมเป็น
ค่ะ เห็นอยู่ในกระเป๋าลูกก็คิดว่าเป็น
เครื่องสำอางเป็นเครื่องประกอบอะไรแต่งตัวหรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอันตรายที่แฝงไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้พูดกันเมื่อครั้งที่แล้วว่าไอ้เจ้าบุหรี่ชูรสเนี่ย มันมีตั้งหลายกลิ่นหลายรสนะ
โอ้โหรสแต่ละรสนี่น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตมีหมดเลยนะคะ
เอาซะหน่อยไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ละค่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าเป็นบุหรี่ที่ผิดกฎหมายแต่ก็เราก็จะยังเห็นว่ามีวางขายทั่วๆไปตามท้องถนนนะคะตามย่านธุรกิจหรือว่าแหล่งชุมชนต่างๆนะคะถึงแม้ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะเขาก็จะมีประกาศกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ
ฉบับที่19ปี 2553 เรียกว่าถือว่าเป็นการช่วยลดพื้นที่สูบบุหรี่เหมือนกันนะคะประกาศให้มีพื้นที่ต่างๆปลอดบุหรี่ทั้งหมดนะคะอย่างเช่นตามโรงพยาบาลแน่นอนจะต้องไม่มีพื้นที่ให้สูบบุหรี่เลยนะคะคุณดวงเดือนแล้วก็จะมีโรงแรมหอพักอพาร์ตเมนต์บริเวณโถงพักคอยแล้วก็บริเวณทางเดินทั้งหมดในอาคาร
ค่ะ ค่ะ
เป็นเขตปลอดบุหรี่นะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
คือเป็นการรณรงค์ให้เขาไม่ไปสูบบุหรี่ในสถานที่ต่างๆเหล่านี้ถูกไหมคะ
ใช่
แต่ถึงแม้ว่าจะมีการรณรงค์อย่างไรถึงเรื่องของภาพต่างๆที่ปรากฏในซองบุหรี่นี่นะคะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ทำให้นักสูบทั้งหลายนะคะรู้สึกสะเทือนใจแม้แต่น้อย
ไม่กลัวเลยใช่ไหมคะดิฉันเห็นดิฉันยังกลัวเลยนะคุณดวงเดือนเห็นแบบ
นะเขาก็ยัง
ยิงฟันแล้วแบบโอ้โหเห็นภาพฟันแล้วเป็นมะเร็งที่ในช่องปากอะไรทำนองนี้
ใช่ไหมบางทีเป็น ปอดเปิดอะไรทำลายเนี่ยนะ
ใช่
เขาก็ยังซื้อมาจุดสูบกันอย่างไม่แคร์คำเตือนใดๆนะคะคุณสุภาพรนะคะ
ค่ะ
ไม่เกิดผลมากพอที่จะหยุดยั้งจำนวนผู้สูบลงได้ค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะการผลิตบุหรี่เนี่ยชูรสที่มีแบบผลิตภัณฑ์ที่สวยงามเนี่ย ยิ่งทำให้ลูกค้าเกิดความสนใจ
อืม
นะคะแล้วก็เข้าใจผิดคิดว่าสินค้าเนี่ยอาจจะไม่มีอันตรายใดๆหรือว่าไม่ร้ายแรงเท่าไหร่หรอกก็ถือว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างรุนแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
สิ่งนี้เนี่ยเป็นกลยุทธ์ของพ่อค้าต้องบอกว่าเจ้าเล่ห์นะที่เขาบอกหัวใสนี่ไม่หัวใสนะ
ใช่ หัวใสแต่ขี้โกง
ใช่
<laughs> หลอกลวงนะคะ
นะหลอกลวงเยาวชนนะโดยเฉพาะเยาวชนไทยเนี่ยจึงทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาสนองต่อความต้องการของวัยรุ่นแล้วก็หลอกล่อด้วยการออกแบบตัวบรรจุภัณฑ์ตัวผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่
ถือว่าไม่สร้างสรรค์นะคะคุณดวงเดือน
บางรุ่นก็ให้เลือกสะสมด้วยนะ
ใช่ดิฉันก็เห็น
เหมือนเก็บคะแนนเลยนะ
เคยเห็นบทสัมภาษณ์เด็กผู้หญิงที่เขาติดบุหรี่พวกนี้นะคะเขาก็บอกว่าตอนแรกที่ซื้อมาก็ไม่ได้คิดจะเอามาสูบ
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าแพ็กเกจสวยแล้วก็มีให้เลือกสะสม
ค่ะ
มีคอลเลกชันหลากหลายด้วยเนี่ยนะคะก็เลยซื้อมาเก็บไว้ในกระเป๋าซื้อเก็บไว้สักพักนะคะก็มี
ใช่
อยากจะลองอ่ะคุณดวงเดือนเข้าใจไหมก็ลองแกะทดลองสูบตามคำชวนของเพื่อน
ใช่ อืม ใช่
ที่เขาบอกว่ากลิ่นนี้หอมนะมีรสอ่อนๆไม่แรงมากก็เลยลองสูบมาเรื่อยๆก็เลยติด
ใช่ โดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยนะซื้อมาแล้วก็อยากรู้อยากลองแต่นี่มันลองไม่ดี
อันนี้ ก็ถือว่า ใช่เป็นสิ่งที่ไม่น่าลองเลยนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งจากเทคนิคกระบวนการผลิตของอุตสาหกรรมเนี่ยของบุหรี่นี้นะคะ ซึ่งเขาก็มีเป้าหมายอย่างชัดเจนที่จะเข้ามาเกาะกลุ่มตลาดใหม่เนี่ยซึ่งเป็นผู้หญิงนะ
ใช่
ถือว่าเป็นเหยื่อกลุ่มใหญ่ทีเดียวนะคะเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเหมือนมีอำนาจในการซื้อพลังในการซื้อนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่เคยมีกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้มาก่อนถูกไหมคะแต่เดิมนี่ก็จะเป็นผู้ชายทั่วๆไปวัยรุ่นเดี๋ยวนี้คือเปลี่ยนเป้าละ
อือฮึใช่ จะมาผู้หญิงบ้าง
มาผู้หญิงซึ่งเดี๋ยวนี้
บางคนก็คิดว่าสูบแล้วเท่
ค่ะ
ผู้หญิงบางคนคิดอย่างนี้นะคะคุณดวงเดือน
ค่ะ
นะคะบางคนก็บอกว่าเครียดไม่รู้จะทำอะไรก็สูบบุหรี่
เป็นไงคะ บางคนก็
นะคะจริงๆแล้วมีทางออกอย่างอื่นเยอะแยะนะคะเราก็คงจะได้นำมาคุยกันต่อไป
นะคะ ค่ะและยิ่งบริษัทผู้ผลิตนอกนี่นะเขาก็คาดหวังว่าจะสามารถ กระจายสินค้าในตลาดที่ใหญ่ขึ้นในกลุ่มสตรีมากเท่าไหร่นะคะ
อืม
รัฐก็ยิ่งออกมาควบคุมมากเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการขยายอัตราเพดานภาษียาสูบ
ค่ะ
จาก80%เป็น90%นะคะโดยกระทรวงการคลังนะคะ
เกือบ 100% เลยนะคะค่ะ
คือยิ่งมีภาษีบุหรี่ก็ยิ่งขายได้ดี
ราคาก็ยิ่งแพงนะคะคุณดวงเดือนก็ทำให้
มันเหมือนอัปเกรดนะ
ค่ะจริงๆเขาอยากจะให้จำนวนผู้ที่สูบลดลง
ค่ะ
นะคะแต่ก็อย่างว่าแหละกลยุทธ์ของบริษัทที่ผลิตเหล่านี้ก็เพิ่มสีสันขึ้นมานะคะ
ค่ะ เรามาดูตัวเลขกันบ้างนะคะว่าตัวเลขที่มีคนสูบบุหรี่นี่เท่าไหร่นะคะทันตแพทย์หญิงวิกุลนะคะ วิสารเศรษฐ์นะคะจากสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็บอกว่ายอดตัวเลขสถิติทั่วโลกนะคะว่าปัจจุบันนี้มีผู้สูบบุหรี่ประมาณ 1,250 ล้านคน
เยอะมากเลยค่ะ
นะคะ ในประเทศไทยเนี่ยเมื่อปี 2552 มีผู้สูบบุหรี่ประมาณ
ค่ะ
10.9 ล้านคนก็ประมาณเกือบ 11 ล้านคนนะคะ
อื มเยอะเหมือนกัน
ผู้ชาย 10.36 ล้าน
ที่เหลือเป็นผู้หญิง 5.4 แสนคนไม่ถึงล้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นนักสูบหน้าใหม่นะคะเยาวชนไทยอายุ 11 ถึง 24 ปีเนี่ยเริ่มสูบประมาณปีละ 300,000 คน
มากทีเดียวนะคะอันนี้กลุ่มนี้น่ากลัวนะคะที่เรียกว่าเข้าไปอาจจะคิดว่าเท่หรือว่ารู้เท่าไม่ทัน
ค่ะ
พิษภัยของบุหรี่นะคะ
ค่ะและยังมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคที่สัมพันธ์กับการสูบบุหรี่ประมาณปีละ 42,000 รายนะคะคือประมาณวันละ115 คนหรือว่าชั่วโมงเนี่ยประมาณ5คน
เกือบ5คนนะคะที่เสียชีวิตจากบุหรี่นะคะก็ถือว่าเป็นภัยที่น่ากลัวทีเดียวนะคะนอกจากนี้คุณหมอก็บอกว่าอุตสาหกรรมการค้าบุหรี่ชูรสในแถบประเทศเอเชียเนี่ยนะคะเป้าหมายการค้าข้ามชาติตลาดก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งเพื่อที่จะทำการค้าเป็นหลักโดยไม่ต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะตรงนี้ก็น่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสื่อตรงนี้นะคะเราก็อยากจะเอาข้อเท็จจริงตรงนี้มาฝากไว้สำหรับวัยรุ่น
เกือบ 5คน ค่ะ ค่ะ
น้องๆผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งผลงานวิจัยนะคะที่เขาพบนะคะคุณดวงเดือนเขาบอกว่าวัยรุ่นหญิงสูบบุหรี่ครั้งแรกอายุต่ำกว่า12ปีจำนวนร้อยละ10เร็วกว่าผู้ชายในกลุ่มอายุเดียวกันนะคะแล้วก็เด็กผู้หญิงกลุ่ม จำนวนร้อยละ21มีมากถึง ร้อยละ42นะคะที่ต้องสูบทุกวันแล้วก็เกือบทุกวันค่ะแล้วก็มากกว่า5มวนต่อวันถึงร้อยละ33ตรงนี้ก็ถือว่าติดแล้วนะคะ
ค่ะก็คือว่าปัจจุบันนี้จะมีผู้หญิงเนี่ยที่สูบบุหรี่เนี่ยมากกว่าผู้ชายในวัยเดียวกัน
ใช่เราจะเห็นได้ว่าบุหรี่บริษัทบุหรี่ที่ทำการตลาดกับกลุ่มผู้หญิงนี้เขาก็ทำมาตั้งแต่ปี
ถูกไหมคะ
มานานแล้วนะคะคุณดวงเดือนตั้งแต่ปี 2493 เริ่มจากผู้หญิงในประเทศที่พัฒนาแล้ว สมัยก่อนเราจะเห็นภาพยนตร์นะคะที่จะเป็นชาว
ค่ะ
ตะวันตกเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาเนี่ยเวลาในเห็นจะเห็นผู้หญิงสูบบุหรี่และดูเท่ๆนะคะแต่ตอนนี้เราก็พยายามที่จะรณรงค์ให้ผู้หญิงเลิกบุหรี่กันมากขึ้นนะคะอย่างเช่นในบางประเทศผู้หญิงสูบบุหรี่มากกว่าร้อยละ20นะคะอย่างเช่นเดนมาร์กนอร์เวย์
ค่ะ
ในหลายประเทศค่ะพบว่าผู้หญิงอายุ 14 ถึง 19 ปีมีอัตราการสูบบุหรี่สูงกว่าผู้ชายในช่วงอายุเดียวกันด้วย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็การสูบบุหรี่ของวัยรุ่นหญิงกลับ ที่กำลังเป็นปัญหาสาธารณสุขนะคะที่สำคัญแล้วก็กำลังขยายตัวไปทั่วโลกแล้วก็จะมีมากขึ้นในประเทศกำลังพัฒนานะคะซึ่งในปีคริสตศักราช 2000 เนี่ยนะคะเขาบอกว่าทั่วโลกนั้น มีผู้หญิงสูบบุหรี่ประมาณ200 ล้านคนนะคะหรือประมาณร้อยละ 12 ของผู้หญิงทั่วโลก แล้วก็ผู้หญิงในประเทศพัฒนาแล้วสูบบุหรี่ร้อยละ 15 ผู้หญิงในประเทศกำลังพัฒนารวมถึงประเทศไทยเราด้วยเนี่ยนะคะสูบบุหรี่เฉลี่ยร้อยละ
ค่ะ
8 และคาดว่าในปีคริสตศักราช 2025 หรือว่าปี 2568 จะมีผู้หญิงในประเทศกำลังพัฒนาจะเพิ่มจาก
อืม
2.1 พันล้านคน
ค่ะ
ในปัจจุบันนี้เป็น 3.5 พันล้านคนนั่นก็คือว่า
เกือบครึ่งเลย
เราไม่สามารถหยุดได้นะคะเขาจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็อัตราการสูบบุหรี่ของผู้หญิงในประเทศกำลังพัฒนานั้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ
ค่ะ
20 ดังนั้นการ เข้ามาของบุหรี่ชูรสจึงสามารถตอบสนองของในการสูบบุหรี่ของผู้หญิงกลุ่มนี้ได้ในอนาคตแน่นอนนะคะ
ค่ะสาเหตุที่ สูบบุหรี่ชูรสจำพวกนี้แล้วก็มีโอกาสติดได้ง่ายกว่าบุหรี่ธรรมดานะคะคุณสพร
เพราะอะไรคะคุณดวงเดือน
เพราะว่าเนื่องจากว่าให้รสอ่อนละมุน
อ
จึงสูบได้ง่ายกืว่านะคะโดยที่อัตราส่วนของสารพิษในบุหรี่ชูรสเนี่ยก็มีพิษภัยไม่ต่างจากบุหรี่ทั่วไปนะคะแต่ว่าการชูรสจะทำให้เด็กแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยหัดสูบบุหรี่ได้ง่ายขึ้น
ม ค่ะ ดูมันซอฟต์ลงนะคะค่ะ
ใช่ เนื่องจากธรรมชาติของใบยาสูบมันจะมีรสเฝื่อนแล้วก็ระคายเคืองนะคะการปรุงรสเนี่ยทำให้ระคายเคืองน้อยลงนะคะสำหรับเทคนิคการแต่งกลิ่นรสเนี่ยโดยการอาบสารชูรสไว้ที่กระดาษมวนบุหรี่หรือผสมสารชูรสไปกับใบยาสูบค่ะ
อืม
หรือบางทีก็อาจจะสอดไส้เม็ดบรรจุสารชูรสไว้ตรง
เหมือนขนมเลยนะคะ
ก้นกรองนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการตรวจ สาร จากเม็ดชูรสพบว่าสารที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพผู้บริโภคเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกกว่า10ชนิดนะคะจากหลายคำบอกเล่า ของผู้ที่มีประสบการณ์สูบบุหรี่ชูรสต่างๆก็ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่คิดว่าจะติดนะคะ
ค่ะ
เมื่อลองแล้วก็เลิกไม่ได้นะคะอันนี้ถึงได้บอกว่าการลองสูบบุหรี่เพียงครั้งแรกครั้งเดียวเนี่ยจะมีโอกาสติดจนกลายเป็นนักสูบประจำถึง 40%
โอ้โหอันนี้น่ากลัวทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะให้น้องๆเยาวชนของเราเข้าไปเกี่ยวข้องตรงนี้เลยนะคะจะไม่ว่าเป็นสถิติต่างๆที่เราเห็นนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น
นะคะ ค่ะ
ก็อยากจะมีข้อเสนอแนะดีๆสำหรับผู้ที่อยากจะลดละเลิกบุหรี่นะคะอย่างแรกนั้น เราจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะคุณดวงเดือนเพราะว่าอาจจะมีอาการที่เรียกว่าถอนยานะคะอย่างเช่น สมาธิสั้นหงุดหงิดโกรธง่ายอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะตรงนี้คนที่จะเลิกสูบบุหรี่นั้นจะต้องมีอาการแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเลิกบุหรี่จะต้องทำใจให้ได้ว่าเราจะต้องมีอาการถอนยาแบบนี้แน่นอนนะคะแล้วก็การเคี้ยวหมากฝรั่งก็จะเป็นตัวช่วยได้อีกทางหนึ่งนะคะนั่นก็คือนิโคไมล์2นะคะซึ่งจะเป็นเนื้อหมากฝรั่งที่ผลิตจากเรซินค่ะประเภทไซลิทอลนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการเลิกอย่างจริงจังโดยปริมาณนิโคตินที่ผสมอยู่ในหมากฝรั่งตัวนี้นะคะจะอยู่ที่2มิลลิกรัมต่อ1เม็ดนะคะก็ถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปสำหรับคนที่เคยสูบบุหรี่มาแล้วนะคะเพราะว่าสารนิโคตินที่แฝงอยู่ในเนื้อหมากฝรั่งจะค่อยๆปลดปล่อยออกมาอย่างช้าๆโดยใช้เวลาอยู่ในปากของเราได้ถึง40นาทีทีเดียวแล้วก็
ค่ะ
การใช้ ก็จะต้องใช้ให้ได้ประมาณ 8 ถึง 10 เม็ดต่อวันนะคะถึงจะได้ผลนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเลิกสูบบุหรี่นะคะอาจจะใช้หมากฝรั่งตัวนี้เข้าไปช่วยได้นะคะซึ่งก็มีผลการวิจัยพบนะคะว่าผู้ที่มีความตั้งใจเลิกบุหรี่จะใช้เวลาเพียง 21 วันค่ะก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะคุณดวงเดือนราคาก็จะอยู่แผงละประมาณ60
ค่ะ
บาทมีจำนวน9เม็ดนะคะผลิตและก็จำหน่ายโดยบริษัทมิลลิเมตรจำกัดนะคะตรงนี้คุณผู้ฟังก็สามารถหาไม่ยากนะคะแต่ที่แน่นอนนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ฟังสนใจข้อแนะนำในการเลิกบุหรี่ก็สามารถโทรไปได้ที่
ค่ะ 1600นะคะสายนี้ปลอดบุหรี่ค่ะ
1600นะคะ ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะต้องขอบคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามฟังรายการของเราแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะวันนี้ทั้งคุณสุภาพรและดิฉันต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ